อัสสลามุอะลัยกุมค่ะแฟนเพจ makan halal guide ทุกคนแค่เห็นกับข้าววันนี้แค่ต้นคลิปเนี่ยก็หิวกันแล้วใช่ไหมคะร้านนี้นะคะกับข้าวน่าทานมากเป็นร้านข้าวแกงปักษ์ใต้สไตล์สงขลาสำเนียงใต้แท้ๆเลยแบบคนสงขลาเลยค่ะที่มีชื่อว่าสมิหลาครัวใต้นะคะตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง60เนาะหัวหมากบางกะปิเข้ามาเนี่ยจากถนนรามคำแหงเพียงประมาณ300เมตรก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือเลยนะคะจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่เลยกับข้าวก็มีให้เลือกมากกว่า30อย่างทั้งต้มผัดแกงทอดชอบอะไรก็ชี้นิ้วตามใจสั่งได้เลยจ้าสำหรับเมนูที่มากันอยากแนะนำก็คือ 1. คั่วกลิ้งไก่ที่มีรสชาติความเผ็ดร้อนหอมขมิ้นคือถึงเครื่องมากๆค่ะใต้แท้ๆต่อมาเป็นผัดไทยฟักทองเนื้อฟักทองมีความนิ่มมากหวานด้วยเนาะกินแค่เนื้อฟักทองนี้ยังหวานเลยกินง่ายรสชาติโดยรวมคืออร่อยค่ะเมนูต่อไปเนี่ยเป็นพะแนงไก่เนาะพะแนงร้านนี้คือรสชาติมีความเผ็ดแบบใต้เครื่องแกงแบบหอมมากพริกแกงใต้คือกลิ่นถึงเครื่องสุดๆลอยมาเตะจมูกเลยอร่อยจริงๆค่ะเมนูนี้อีกเมนูหนึ่งคือแกงส้มหรือแกงเหลืองปลาทูปลาทูตัวใหญ่เนื้อแน่นมากรสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆนิดหน่อยเนาะเครื่องแกงใต้แท้ๆลงตัวค่ะเมนูสุดท้ายเป็นอีกเมนูหนึ่งที่น่าทานมากๆก็คือปลาแดงทอดกระเทียมตัวใหญ่ๆเลยบอกเลยว่าอร่อยมากกระเทียมที่ทอดราดบนตัวปลาเนี่ยคือหอมมากคือเขาทอดใหม่ทุกวันเนาะมันเข้ากันอย่างลงตัวอีกทั้งยังกรอบนะคะใครที่ชื่นชอบปลาทอดกระเทียมต้องสั่งนะคะกับเมนูนี้นอกจากเมนูที่แนะนำมาข้างต้นแล้วเนี่ยทางร้านยังมีเมนูประจำร้านที่ถือว่าขาดไม่ได้เลยเนาะนั่นก็คือแกงไตปลากินคู่กับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนก็ได้นะคะได้ทั้งสองอย่างเลยถึงใจคนใต้แท้ๆนะคะรวมทั้งแกงปลาดุกแกงปลายี่หร่าแกงหอยแครงแกงหอยขมใบชะพูและนี่ก็เป็นแค่เมนูส่วนหนึ่งของทางร้านสมิหลาครัวใต้นะคะร้านอาหารปักใต้แท้ๆย่านรามคำแหงซอย60เขาขายราคากันแบบใครๆก็ซื้อทานได้เหมาะสมเลยค่ะจะรถเบนซ์หรือรถมอไซค์แอดเห็นจอดเรียงกันเลยแสดงว่าร้านนี้ไม่ธรรมดาร้านสมิหลาครัวใต้ตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง60หัวหมากเขตบางกะปิร้านเปิดให้ลูกค้าเนี่ยลิ้มลองความอร่อยตั้งแต่8โมงเช้าจนถึง4โมงเย็นร้านจะหยุดทุกวันจันทร์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปอร่อยที่ร้านไหนรอติดตามชมค่ะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ